วันนี้มอป่อจำนงป่อจำนงตามาบงตู้เบียตรงหน้าหูตาจำนงก็
โอ้ยฟังออกอยู่ว่าป้าดุงเอ้ย
ตามมา ไปดูตามมา
<laughs> โดยไปไปตามมาตามมา
ตามมาไปดู
เอ้ยตาเอ้ยจากป้าดุงสิฟังเพิ่นออกหรือบ่ โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตามมา ตาเจ็บไปดู
สบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายเนี่ยไปดู
บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไปดู ตามู ป้าป้าไปดู
ช่องแม่น้องเตอร์คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะเพิ่มเติมกะ
ตาไปดู ป้า
อยู่ในเฮือนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศฮ้อนเอาคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ไปไปไป
สามโมงแลงอีกแล้วมาพ้อกันตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย อยู่ในเฮือนในซานเฮาเองเนาะมื้อนี้กะโอ้
ไป ไป
อยู่ห้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปไอ้ตาเพิ่นสิพามาเบิ่งหยังเด้นี่ป้าลุงเอ้ยไปไปเบิ่งไปเบิ่งพาป้าลุงมาเบิ่งหยังนี่
มา
บ่
ลงตรงตู้แบง
อืม มาเบิ่งตู้แวนใช่ใช่
ตามมาตามมา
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 หาไหนพ่อให้เช็ดอยู่ อ๋อที่เธอได้ตู้ใหม่บ่อันนี้ อ๋ออันนี้มาอ้างป้าลุง
ตู้งาม
ตู้ไง
นะ
ตู้งามค่ะ
ตู้งาม
ตู้น้ำ
ตู้งาม
อ่าบอกพ่อสบายดีป้าลุงแน่
สบายดี
บ่ลูก
ตู้ยาตรงนี้
ตู้มาใส่นี่
สมอนหัวจำยังเลย
โอ้ยหน่วยใหญ่มันเงินบ่พอวะ
หม
พี่น้องเลย
หน่วยนี่หน่วยเฮ้ย
อันแมงเตอร์ซื้อตู้เนาะซื้อตู้มาใส่ มอนพี่น้องเอ้ยก็แต่ผู้ใดเมื่อคืนเฮือนผู้ใดก็ยังบ่ได้เอาไว้เลยเนาะมันก็ ถือกี่ฝุ่นกี่เปื่อย <laughs> มันมันบ่เที่ยงบ่พอ
แม่ว่ามีตู้แม่น้องมีตู้แม่
ตู้แบนตู้แบนบ่ ก็เลยเห็นเพิ่นมาขายตู้มานี่เนาะ ก็เลยซื้อตู้มาใส่มอนไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดูเช็ดออกแน่ขี้ฝุ่นนะเบิ่งให้ลูกขายมึงเนาะ
จับจะได้
สิเข้าไปยังอันนั้น
หุ่น
ตู้ใส่เสื้อผ้าบ่ได้ใส่คนนี่
น้องอยากจับไปดิ
บ่ได้ใส่เสื้อผ้าหรอกเนาะตู้เสื้อผ้าได้จังชื่อใหม่
แม่น้องอยากจับไปดิ
โดยโดยได้จังเข้ามันฮ้อนได้ดอก
สิได้ใช้ก้นอยู่เบิ่งนี่ ได้ใช้ก้นน้อยอยู่เบิ่งนี่
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ย ตู้กับสามห้องน้อยๆเนาะเพราะว่า
นะ พอดีใช้ก้นน้อยนี่
อันใหญ่เงินบ่พอพี่น้องเอ้ย
โอ้
<laughs> สามห้อง มันหักได้ลูก อ่าสิซื้อมาใส่หมอนไว้ก่อนเนาะ ใช้ลูก
ลุงงาบัน
ปัดออกก่อนขี้ฝุ่นมันน่ะปัดแล้วจังใส่เนาะ สามห้องอันนี้ก็ อันเป็นตู้ไม้พี่น้องเอ้ยตู้ไม้ อ่าตู้ที่เวียดเฮ็ดก็งามอยู่หากแต่ราคามันก็แพงนะพี่น้องเอ้ยนี่ก็แพงอยู่เนาะ อ่าเพิ่นว่าว่าสองพัน แมงเตอร์ก็เลยต่อเพิ่น อ่าพันห้านี่แหละเพิ่นว่าได้แต่พันหกเนาะก็ได้อยู่พันหกพี่น้องเอ้ยสามห้องน้อยๆแหละเนาะหน่วยใหญ่ผัด อ่าสี่พันห้าเพิ่นว่าเนาะ ตู้สี่ห้องนะ อันนี้ได้แต่สามห้อง ก็เลยซื้อเอาก่อนพอได้ใส่หมอนพี่น้องเอ้ยไว้เก็บหมอนไว้เดี๋ยวเนาะแต่มื้อนั้นเพิ่นยังบ่ได้เมียนบ่ได้มัดอยู่
เจ้าหมอ เจ้าหมอบัด
เสร็จแล้วแม่ลูก
ค่ะ
ตู้ที่เวียดเพิ่นมาขายได้งามงามเนาะเป็น อ่า
แม่แม่บงนี่นะ
ตู้ เพิ่นเฮ็ด เป็นเด็กบ่มันเป็นนั่น
เฮ้ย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 
เพิ่นเฮ็ดนั่นกะคักอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ราคาเพิ่นก็แพงเนาะเพิ่นก็ให้ลาวอยู่แต่แมงเตอร์บ่มีเงินดาวน้ำเพิ่น ก็เลยซื้อเอาตู้ไม้นี่ก่อนพอได้ใส่ก่อนเนาะพอได้เก็บหมอนเก็บหยังใส่พี่น้องเอ้ย
ไปดูไปดู ไปดู
หยังลูก
มาบง
อย่าบิดมันลูก
ตรงจอมาหน่อย ตรงไป
<laughs> อัน
ตรงจอ่
แม บอกว่าซื้อตู้ ไอ้ตาเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยนึกว่าแม่ซื้อตู้เย็น <laughs> พอมาเบิ่งนะแม่นตู้ใส่เสื้อผ้าใส่หมอนน่าจะดีใจบักใหญ่ไอ้ว่าสิได้กินน้ำเย็นแน่หรอวะ
ไปดู ไปดูตามมาบง
<laughs> พอลูก
มีอีกนะนุ่งตามมาบง
อากาศร้อนสิกิน
ตามมาบง ไปดู
น้ำร้อนร้อนดีไอ้ตา
ไปดู
มาเบิ่ง
ตามมาบง
ตามไปเบิ่งใช้ให้ป้าดุงเบิ่งอันไหนลูก
นี่
ใช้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 อ่าให้ป้าดุงเบิ่งอันนี้
ตามบงละ ไปดูตามบงละ
เออดอกมันลูกอันดอกมันนั่นน่ะ โดยเนาะป้าสามารถแม่สิมาปัดนะก็เอาเก็บเสื้อเก็บหมอนใช้ได้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย มีกระจกแว่นอีกเนาะพุ่นน่ะอ่าที่โทรให้ตามีแว่นเบิ่งเยื่องเบิ่งอีกเด้อเด้อเด้อเบิ่งแม่สิมาตั้งกล้องไว้ก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเอาเก็บหมอนเก็บหยางใส่ตู้ไว้ก่อนบัดนี้เนาะ
แม่
พี่น้องเอ้ยแม่เตยก็สิมาปัดฝุ่นที่เพื่อเอาก่อนพี่น้องเอามาก่อนโดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวไอ้ตาเก็บให้แม่เด้อไปเช็ดออกก่อน
อืม
เช็ดฝุ่นออกก่อน
ไปดูหมอจนโดมด
ทำความสะอาดก่อน
ไปดูหมอจนโดมด เดี๋ยวมาบุญเงี้ยไปดู ไปดูเดี๋ยวมาบุญเงี้ย
เฮ้ย
ลุงตาเจ็บบ่
โอมเก่งกันแน่น้องตาเนี่ย
ลุงตาจู่ไปแต่ไอ้ ไปดู เฮ้ย เฮ้ยจงจอดเลย แม่
เฮ้ย
แม่แม่แล้วมาบุญเงี้ย
อ๋อบักหลานช่วย ดีใจบ่นี่ดีใจได้ตู้ไหมบ่นี่
ไหน
ดีใจเหมือนกันพี่น้องวันนี้อ๋อช่วยแม่บ่นี่ เก็บมา
เฮ้ย
อืมผ่าสองคืน โอเคไปไปเอาหมอนมาไปลูก คนหมอนมา เนี่ยเบิดอีกบ่ เก็บหมอนมาใส่เด้อไปตาไปลูกให้กินเก็บไป
ไปนอนดูน้ำกันนะ
เลย หมอนไม่ใช่อยู่ไหนนะลูกหมอนเขานอนแล้วนะ อันนี้ฮะมาเอาด้วยตัวไม้นี่ไว้ เก็บมา เก็บมาแม่สิเดียวไหม มาอืม
แต่ป้าตัวน่ะแม่ตัวน่ะจีจูเลย
แล้วก็หลานถือไม้แม่ใช้พ่อแม่
น้อง
ใช้มอนก็ได้บลายดอกพี่น้องเลยเนาะ มัน น้อย เก็บใส่พอ อ่าเมี่ยนไว้ก่อนเป็นทางนี้ก่อนไอ้ขี้เบิดอยู่บ่ได้มอน นี่กะ ดมได้ดูละ <coughs> มาเมี่ยนไว้ก่อน
แม่ป้าต้องนุ่มก็ได้ ไปเจ็บป้า
โอ้ยเสียเก่งแค่นี้วะ เออน้องเลย เอาเฮ็ดเฮ็ดเสียเก็บเก็บ เก็บมา
โชว์มาด้วยโชว์มาด้วย โชว์มาด้วยโชว์มาด้วย
เก่งแท้ เก่งแท้ ได้เบิดอยู่บ่
เดี๋ยวเราไปดู
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดู
ลูกอ่ะก็ได้มา ไปไปลูกลูกหลานคนมาให้แม่เด้อ
น้องมาเลยจะแม่เลย จบมาเลย
โอ้เก่งแท้มามามาเก็บมาเก็บมาเนี่ย ใส่ไว้เดี๋ยวมันสิเก่าเนาะ
ป้าจะ วันนี้บนเนาะ
นอนแต่พูดแดดพี่น้องแต่คือเพื่อนผู้ใดญาติพี่น้องคนเอามาช่วยเนี่ยเนาะ ยังผู้ใดไหวเลย
หนึ่งหนึ่ง
อย่ามาใบนี่
ไปดู
บอยพ่อเอาน้ำมาห้องอีกแล้วมันอยากเดิน
ไปดูมึงเนี่ยกูทำงานด้วย
ไปลูกมึงแม่
ชอบมาก
ใบม้วนบ่ก็อ้าหมอนทะเลมีแต่ในเนาะ
นี่ได้เต็มเลย
เต็มเลยผมว่าจำจ้าเนาะ
โอ๊ย
ไว้ มีงานบุญงานศีลกันเอาไปมู่บุญมู่ศีลพี่น้อง มอนเนาะ เป็นมอนเป็น
แม่แม่
สาเป็นมอนเอาพวกมาแม่ ก็ได้ อ่ามีขี้เกียจแน่ใจ ตะปูหลายแฮะ
พ่ออยู่กันนะ เห็นไหม
ห่อนเนาะ อยู่ในนี่นะ
พ่อ เจ็บแม่แม่ พ่อ
โอ้สุกเกินเรื่อง
คุณพ่อเนี่ย
เอามาลงมาสิเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเอาไปมามาเยอะ
โอ้ แม่
เฮ้ย
น้องน้องน้อง
อืมไม่ฉะบอก
มึงยังมีมาด่ากัน
ไม่ฉะไปดูเลย มามาประตูเลย
แม่นั่นน่ะต้นต้น
เลย
แม่อย่าเนาะนั่งมาสุดแม่
เสียงดังฮะ ตื่นได้ อ๋อเต็มได้เนาะไอ้น้อยเดียวนึง จะได้หน่อยเดียวนึง
หน่อยเลยนะ
ไปจ้ะ
แล้วก็ไปดู
พ่อไปลูกโม่ ขึ้นได้บ่นี่นะไม่สาบเป็นขี่ใช่
แม่ แม่แม่
ไม่สาบเป็นไข่ใช่
แล้วก็ไปแล้วมาติดอมตุนเด่น
พวกเราเอาขึ้นไม่ได้หรอกลูก
มาตุนนะ
เด้ได้ขึ้นได้แต่นี่เนาะ
แม่น้องมา
เอามากันนี่มีสามอันสี่อัน
ไม่ได้มากันนั้น
เก่าพวกเดียวน่ะ
แม่จับเจ๊
อุ้ยเกลียดบ่
แม่
ขึ้นได้ป่ะ อ่ะไม่ใช่มาอ๋อพอดีเต็มเลย เอามาไม่หน่วยนะลูก
ยัง บัตอง
มาเธอ
บัตอง
พอแรกหน่วยนั้นหน่วยบักหลานอนนะเก่าไปเลย
หืม
อันนี้ของบักหลานอนนี่ลูก
ฮะ
อ่ามันสาบเป็นขี้ใช่พี่น้องเป็นไข่ใช่
นี่นะจ๊ะไม่ อาจารย์ไม่
อันนี้ไข่แดงสาบ
แม่
เออ
ปอดตัวนี้ได้
โอ้พอดีเต็มเลย
แม่ปอดตัวนี้ได้
ใช่อันเดียวกันนั่นลูกเลย โอ้ยังไง พอดีเต็มเลย ไว้ตะ
เอาท่าดิ
เนาะ
เอาท่าดิ
พอแล้วเบิดดุกเต็มแล้ว พอดีเต็มตู้น้อยเลย
ไปยุ่งแต่ผมเนี่ย
เฮ้ย โอ้ทีเถอะ มอน จักเช้ากูหน่อย เต็มเลยตู้กะโอ้ยเนาะ หน่วยใหญ่ผัดเงินบ่พอพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เงิน น้องนุ่งผูกแขน แต่ อันเมื่อขึ้นเฮือนผู้ใดเนาะแมงเตอร์เก็บไว้ก็เลย มาซื้อตู้ไว้ใส่หมอนให้มันเป็นประโยชน์แน่เนาะ อืม
ไปยุ่งกับป้าดิแม่มันนั่งบ่ป้า
พอแล้วลูกอันไว้อันดอกไว้เบิ่งเบิ่งปิดตึบ
หนูตัวดิตะไคร้ดิ
เด้ พอเด้เด้ได้ใส่ไว้เลยเนาะพอใหญ่ปานใดก็
ตะไคร้ดินะ
พอได้ใส่
รถ
พอได้เก็บ
ตะตะ
หมอนไว้พี่น้องเลย
ตัวตัวน้ำ
ธรรมดาใหญ่บ่น้อย
ดิแม่ใส่ แต่ตัวตัวน้ำ
ให้ตั้งขมอกอยู่ไอ้ตามในเพื่อน <laughs> เพื่อนเอาใหญ่มีตู้อันเดียวตั้งขมอกอยู่ไป
แม่ใส่ แม่ใส่แต่
เดี๋ยวแม่ก็สิปัดเพื่อนอันนี้แน่นี่นะปัด
ตัวตัวน้ำ
หืม
แต่แต่ตัวตัวน้ำ
ดัดชูเอาไว้ผู้ลูกเอาไว้ผู้อืม
แม่แม่
นี่ก็สิเป็นทางในเพื่อนห้าพี่น้องพัดลมอันนึง
แม่นั่งมาบ้านละ
ฮะ พอได้พัดกลางค่ำกลางคืนมันฮ้อนเอาเอา อืมฮ้อนพี่น้องเลย ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเนาะ นี่ก็มาถ่ายตู้ไม้ซื้อตู้ไม้เนาะเมื่อกี้นี่ทาง อ่า เพิ่นมาขายพี่น้องเลย เลยซื้อเอาก็บ่ได้หน่วยใหญ่ปานใดพอดีใส่เก็บผ้าเก็บหมอนไว้พอดีเบิดเลยเนาะตามนี้แล้วก็เฮาก็สิมาปัดกวาดเมียน
ลุงยังมาก็
เพื่อนพี่น้อง
เอาไป นี่
เอาไปใช้ดูนะ
นุ่งไป น้อง
ฮะ
เอาไปอยู่หนองนั่น
ไปห้องนอน ห้องนอนกับพุ่นน่ะมืดอือคืออยู่
จ้า
ฮะ ทางพุ่นก็สิเป็นทางถ้วยบ่วงเฮาแหละพี่น้อง ยังบ่ได้เก็บ อ่า มีตู้ใส่ไว้อันนั้นกันเนาะต้องใส่กระสอบใส่อันนั้นไว้
ไปลุงมาเดี๋ยวเด้อ
โอ้ยมาแม่สี เอาพลอยปัดฉัน อืมฮึ จ้ะ ไม่ อันนี้มอนแต่เจ้านอนนะนี่ดู เจ้านอนแล้ว มันแรกฉากแล้วเนาะเสือจะห้ามป้าไปเถิงพี่น้องนี่ก็ ยังไม่ได้พ่อเท่าไหร่ แรงสาบเข่าเลย แรงสาบไข่ใช่เลย คุณ
ลุงอยู่นี่นู่นเนาะบ้านนะ
ห่อนได้หนูว่าจะบอกไปอยู่นอกแดดอ่อนเลย อ้าวบอกแม่ปัดไม่ออกก่อน
แม่อยู่นี่มีประเทศบ่
เฮ้ยเนี่ยแม่ปัดขี่กันออกไงมีแต่ไข่แมงสาบมีแต่ขี้เกียจนะ
แม่น้องจะเปิดเจ็บเดี๋ยว
เออ
เปิดเจ็บเดี๋ยว
เปิดคลิปแล้วแม่เปิดได้ดูอ่ะ เอาหมดเลยไม่ได้แมงสาบออกนี่เด้อ นั่นนั่นไปแล้ว แมงสาบไป
บ่แก่เลย
ฮะ แมงสาบ
อยู่ที่แม่ที่นั่นนู่น
มาแมงสาบออกก่อน แมงสาบแมงสาบออกไปเลย สาบไข่ใช่
นั่นนู่นมันมีที่นั่นนู่น
พอแล้ว
ฮะ ต้องหน่อยแต่แต่ตู้ก็สิกะ
อืม อืม เอาไม้อันนั้นมาให้แม่ให้กวดออก โอ้ย พูดเนาะ เก็บปุ่นเอาก่อนพี่น้องนะ
แม่
เลย
ทำมือคอนอนนี่น้ำ
อย่าไปแม่หนูอย่าไปสะนะอย่าไป อ่ะเก็บเมียนเรียบร้อยเดี๋ยวบัดนี้พี่น้องเลยเนาะไอ้ตาเอ้ยไปขอน้ำเย็นน้ำป้ามากินดีกว่าลูกเมื่อยได้ โอ้ยจนฮอดเนาะ เอามากินแน่น้ำมาลูกเอ้ย เนี่ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่กับผมมีอย่างไรมาถ่าย เอาเครื่องเอาของเนาะไว้ซื้อตู้ใหม่พี่น้องเอ้ย ทาง ทางแม่บอกว่า ได้ตู้ใหม่ตาเพิ่นก็ดีใจเล่นมาเบิ่ง กี่ว่าตู้เย็นเพิ่นนะ <laughs> มาผัดว่าเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าเราอะเอานะขอน้ำเย็นน้ำป้ามากินไปดูไป ไป ขอน้ำเย็นน้ำป้ามาให้แม่กินนะไหม แม่ฮ้อนนะ
ไม่ได้บอกแต่
ไปไปไปขอมาเด้อแม่ออกมาเบิ่งหลังบ้านพี่ก็เด้อฮ้อนได้อตากลมบัดนี้ ยามค่ำๆมากกะสิอากาศ เย็นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าออกมาทางทงไร่ทงนาพี่กะ อากาศดีแน่ ถ้ามัน ค่อยค่ำลงแรงกะ เย็นเนาะตอนเที่ยงนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปใส่บ่ได้ ฮ้อนรับตับใหม่เนาะโอ้ ยังออกแดดหน่อยนึงนี่เป็นวินเข้ามาได้พี่น้องเอ้ย เอาน้ำมากินดีกว่าลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่ชดพักนี่ ฮ้อนเลย อ่ะบรรยากาศยามแดงๆคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ แมงเตอร์มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า เป็นจังไดกดเบิ่งกดชมหน่อยเด้อเนาะเป็นให้กำลังใจแม่น้องคอปเตอร์แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังไม่ได้เป่งน้องไหงัวผู้เอากระซ้ำไว้ใส่ไว้ข้างนั้นเป่งน้องไหงัว น้ำให้แม่กินเด้อเฮ้ยอยากกินน้ำเด้อ อ่ะสาพี่น้องเลยโอเคเนาะแม่น้องเตอร์ก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะ จังไดก็ อ่า แม่น้องเตอร์ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะสำหรับที่ อ่าผู้ที่บ่มักเบิ่งก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับ ผู้ใดที่กดเบิ่งกดชมก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อเนาะที่ให้กำลังใจ อ่าและกดติดตามรับชมคลิปของแม่น้องเตอร์ตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเลยที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะพอ มีรายได้รายจ่ายแน่โดยสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วลาไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเลยสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ใช้น้ำมาให้แม่กินนะลูก โอเค อยากกินน้ำโอ้ยอยากกินน้ำจ้อยที่ไม่มาลูกโอ้ยแม่จบคลิปเลยได้นี่นะอยากกินน้ำนะวะโอ้ยน้ำเย็นบ่นี่
น้ำได้
เย็นจ้อยๆขอบใจได้อลูกหล่ะเด้อ โอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี